เสมียนเนาะค่ะ
ค่ะ เสมียนค่ะ
โอเคค่ะ และตอนนี้เฮาก็อยู่กับเสมียน อันนี้โรงไม้อีหยังเนาะค่ะ
โรงไม้ทรัพย์วสุพลค่ะ ถ้าในนามแถวแถวหมู่บ้านเขาเรียกก็ในนามโรงไม้ตองห้า
โรงไม้ตองห้าเขื่อนสิรินธรเนาะค่ะเอิ้นง่ายๆ
ค่ะ
ภาษาบ้านเฮาเนาะค่ะ
ค่ะ
โอเค แนะนำเลยค่ะ อันนี้คือ
อันนี้ขั้นตอนการรับไม้เข้ามาครั้งแรกนะคะ ก่อนที่จะไปสู่กระบวนการแปรรูป อันนี้คือการรับไม้ท่อน เอิ้นไม้ท่อน ไม้ท่อน ไม้บ้อง เขาจะเรียกไม้ยางพารา ไม้ท่อนกับไม้บ้อง พอแล้วเสร็จแล้วเขาก็มาคัดแยก คัดแยกว่าความยาวเท่าใด มื้อนี้เขาจะเลื่อยออเดอร์หยัง เขาก็จะเข้าไปโรงเลื่อย คือตรงหั้นคือโรงเลื่อย โรงเลื่อยเสร็จแล้ว เลื่อยเสร็จแล้วเขาก็เอาไปอัดน้ำยา อัดน้ำยาก็จะมีพวกคลอรีน ตีใส่กับน้ำกับยาอบมอด เพื่อจะล้างขี้เลื่อย ล้างขี้เลื่อยแล้วก็กันมอด บ่ให้ขึ้น เพราะว่าบ่เกิน 2 มื้อมอดขึ้นละค่ะ
อ๋อ ตรงนี้คือด้านนี้เนาะค่ะ จะเป็นโรงอบ อบกันมอดเนาะค่ะ บ่แม่นแต่กันเชื้อราอย่างเดียว
น้ำยาที่เป็นถังเขียวๆ คุณพี่ได้ไปดูไหม ข้างในน่ะ มันจะเป็นถังเขียวๆ แบบนี้ เป็นถังเขียวๆ แบบนี้ แล้วก็เอาไม้เรียงเข้าไป แล้วมันก็จะตีน้ำตีอยู่ในนั้น 2 ชั่วโมง ตีอย่างนั้นเราค่อยเอาออกมา เอาออกมาเสร็จเรามาพักไว้ตรงที่ว่าคนเรียง คนเรียงข้างนอก แล้วก็เตรียมเรียงคัดหน้าไม้ว่า หน้านี้ หน้านี้ให้มันอยู่ล็อตเดียวกัน
ตัวนี้นะคะ
ให้มันอยู่ล็อตเดียวกัน แล้วก็เตรียมตัวเข้าเตาอบ เตาอบ 1 เตาอบ 2 เตาอบ 3 เราจะมี 10 เตาอบ อบ สมมติว่าเข้าเที่ยงของวันนี้ นับอีกไป 5 วัน ของเที่ยงอีก 5 วัน ถึงจะเอาไม้ออกมา
อ๋อ
เขาก็จะเป็นไม้อบ
ไม้อบนี่คือต้องมีระยะเวลา 5 มื้อ
แม่นค่ะ ในการ
กันมอด กันเชื้อรา กันทุกอย่าง
ใช่ค่ะ เนาะ ใช่ค่ะ แต่ถ้าเป็นไม้สดเหมือนเฮาเอาวางไว้ บ่พอคาวมันก็จะมอด แล้วก็ขึ้นรา
ค่ะ
เขียว ถ้าเป็นไม้สดนะคะ เพราะว่าอยู่นี่จะเฮ็ดสองอย่าง เฮ็ดไม้สดกับไม้อบ ไม้สดนี่ก็คือจะเลื่อยแล้วก็พร้อมขึ้น คือตรงนี้ที่เขาแพ็คนี่ค่ะ ตรงนี้แพ็ค เขากำลังแพ็คไม้สด
แพ็คไม้สด
ใช่ค่ะ มันก็จะหนักๆ หน่อย แต่ถ้าเป็นไม้อบ มันก็จะเบา
ก็จะเบาขึ้น เพราะว่าผ่านการอบ
ใช่ค่ะมันแห้งแล้ว
มา 5 วัน
มอดก็จะไม่ขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เชื้อราก็จะไม่ขึ้นค่ะ
นี่แต่ว่ารับซื้อมาตั้งแต่บาท
ขั้นต่ำก็ 1,400 ค่ะ แต่ต้องดูไม้ก่อนนะคะว่าลายไหม
อันนี้คือราคายางพารานะคะ
แม่นค่ะ
ท่านผู้ซอยถามว่าตันละจักบาท เพิ่นบอกว่าขั้นต่ำก็ตันละ 1,400 เนาะค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าสวยๆ เขาก็เพิ่มตาม
ความสวย
ใช่ค่ะ
ตามอันนี้ของไม้เนาะค่ะ
เป็นไร่นี่ถือเลยเหรอ
คะ
ขั้นต่ำตันละ 1,400 นะคะ อันนี้คือไม้ที่เพิ่นรับซื้อจากสวนเนาะค่ะ
ถ้าไล่เฮาก็ต้องเบิ่งอีกทีค่ะ ว่าเฮาก็ต้องมีฟีดแบ็กกลับให้คนตัดไม้ว่า เออ ไม้มันลายนะ อย่างนี้นะ เขาก็เข้าใจอยู่ว่าไม้มันลาย
ค่ะ
คนตัดเขาฮู้อยู่ คนสวนเขาฮู้อยู่นะคะ กับพวกไม้มีตะปู
ค่ะ
เวลาเขาตอก เขาตอกตอนที่มันเล็กแล้วมันโต
แล้วมันฝังอยู่ในหั่น
ใบเลื่อย แม่นค่ะ ใบเลื่อยเฮาที่ละค่ะ สั่งซื้อปีละ 6-7 หมื่น <laughs> ใบเลื่อย <laughs> บ่ไหวที่ละค่ะ ใบเลื่อยแตกเบิด
เพราะว่าใบเลื่อยธรรมดาตัดบ่ได้
แม่นค่ะ ก็จบกระบวนการผลิตมันก็จะคร่าวๆแค่นี้ ทุกสิ่งทุกอย่างของไม้ยางพาราคิดเป็น ได้เบิดทุกอย่าง นับตั้งแต่ไม้เป็นปีก เป็นปีก เป็นเนื้อไม้ เป็นเนื้อไม้ เป็นขี้เลื่อย ขี้เลื่อยเพิ่นก็จะเอาไปผลิตเป็นเห็ดฟาง เห็ดนางรม เป็น
มีประโยชน์ทั้งเบิด
แม่นค่ะ
บ่ได้ถิ่มจักอย่าง
ขี้เหื่อนี่แฮ่งดีค่ะ เอาไปใส่ไอ้ขี้ฝุ่นน่ะ
แม้แต่ขี้เหื่อค่ะ ขี้เหื่อนี่คือใบ พวกใบ พวกอีหยังวัชพืชเนาะ เออ ส่วนมากเขาเผาถิ่มแม่นบ่ค่ะแต่จริงๆ
แม่นค่ะ
มีประโยชน์นะคะ ถ้ามาอยู่นี่มีประโยชน์ค่ะ
อันนี้เพิ่นเวลาอันไทบ้านมาขอก็จะให้ฟรีค่ะ
ค่ะ
บ่ได้มีการซื้อขาย เพราะว่าบางทีก็เอาไปถิ่มนำแถวหมู่บ้านเพิ่น ถ้าผู้ใดเขาขอจังซี่ก็เอาใส่หกล้อไปดับไว้ให้เพิ่นจังซี่นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นพวกขี้เถ้า ขี้เถ้าที่จากกระบวนการอบ ก็ <laughs> บางคนก็ขอซื้อ <laughs> ถ้าเป็นลูกน้องเขาก็ให้ซื้อ
จากกระบวนการอบค่ะ
มันก็จะเป็น
แพ็คไว้เป็นกระสอบ
ฟืนหัวตัด กระสอบเลย ฟืนหัวตัดนี่เขาก็จะขาย เวลาไม้มันเกินจังซี่นะคะ เกินขนาด ไม้หัวตัดเขาก็จะเป็นใน เอามาไว้ให้ลูกน้องซื้อ บางคนเขาก็เอาไปใส่เป็นเชื้อเพลิงเผาถ่านจังซี่ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้ก็ราคาหนึ่ง ราคาเท่าไหร่ครับ
ถ้าไปขายวรรณชัยก็ 1,000 กว่าบาทอยู่ค่ะ ถ้าไปขายอยู่โรงไฟฟ้าก็ประมาณ
ด้านไม้แป้นปีกเนาะค่ะ
800-900 อยู่ค่ะ เพราะว่ามันใกล้ มันไม่ได้มีค่าบรรทุกเนาะ แต่ถ้าเป็นวรรณชัยมันจะมีค่าบรรทุกก็เลยสูงหน่อย
อันนี้คือราคาของไม้แป้นปีกเนาะค่ะ ที่เพิ่นอธิบายเมื่อกี้นี้
แม่นค่ะ ปีกไม้
ปีกไม้ เศษไม้เนาะค่ะ เศษไม้ ภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าแป้นปีก
เป็นเงินนะคะ
เป็นเงินค่ะ เป็นเงินทุกชิ้นทุกอย่างนะคะ
เป็นเงินนะคะ
มาอยู่นี่เป็นเงินเบิดค่ะ
แป้นปีกบ่ได้หยัง
เพิ่นแป้นปีกนี่ต่างหาก อีกกรณีหนึ่งค่ะ
เป็นราคา
นะคะ ไม้ฟืน ไม้ฟืนที่กระโดกระเดนะครับ ที่เฮา มันบ่เต็มรถนะคะ มันบ่เต็มรถก็เลยเอามาลงโรงงานเพื่อให้มันเต็มรถ
ทางด้านนั้นนะคะ
ไม้ฟืน
ไม้ฟืน
เอามานำ
ฟืนค่ะ อันนั้นเป็นฟืน ขายได้อีกราคาหนึ่งค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็รับซื้อคือกัน
บ่ค่ะ เฮาจะเป็นส่งโรงไฟฟ้าหมดเลยค่ะ
โอ้ สุดยอดค่ะ มีความรู้มากๆ ค่ะ และมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณ แนะนำตัวอีกครั้งค่ะ
เสมียนติ๊กค่ะ
เสมียนติ๊กค่ะ
ค่ะ
อยู่ที่
ตองห้า
เตาห้าค่ะ หรือว่าภาษา อ๋อ ตองห้า
เลขห้าห้าตัวค่ะ
ตองห้า
ตองห้าสามตัว
โอเค หรือว่าเป็นภาษาที่โรงงานชื่ออหย่างนะคะ
แต่สิใหญ่ๆ ก็บ่เอาเด้อค่ะ
โอ้ อันนี้คือใหญ่เกินไปบ่คะ
มันใหญ่เกินไป มันเข้าใบเลื่อยเฮาบ่ได้ค่ะ
โอ้
ถ้าใหญ่มากก็ไม่ดี
ใหญ่มากก็ไม่ดีนะคะ อันนี้คือใหญ่เกินไปค่ะเพิ่นว่า
ใหญ่เกินไปเลื่อยบ่ได้
โอ้ จักปีเนาะค่ะนี่
อันนี้คือไม้ฟืนค่ะ ไม้ฟืนนี่ อันนี้ก็เป็นราคาอีกที่ ก็ตันละ 700 กว่าบาทค่ะ
ไม้ฟืนนี่คือตันละ 700 นะคะ
เอาไปส่งโรงไฟฟ้าตัน 700 กว่าบาทค่ะ
มีประโยชน์ค่ะ
มีทุกสิ่ง มีราคาทุกส่วน
มีราคาทุกส่วน บ่มีแต่ฮากแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
พดดินขึ้นมาเป็นราคาเบิดเลย
แม่นค่ะ อันนี้คือโคนมัน
สุดยอด
พวกนี้คือโคน โคนต้น จะว่ามันใหญ่
อันนี้โคนต้น โคนต้นนี่คือใหญ่เกินขนาด เข้าใบมีดบ่ได้นะคะเข้าเครื่องเลื่อยบ่ได้
แม่นค่ะ
โอเค
ค่ะ เฮาก็เอาไปเป็นฟืน บางทีโรงไฟฟ้าก็ยังบ่อยากรับ
ค่ะ โอเค
เพราะมันใหญ่
สำหรับมื้อนี้ก็ได้ความรู้มากๆ ค่ะ ขอบคุณนะคะ เสมียนติ๊กใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมไมค์ค่ะ ไมค์ค่ะ ไมค์ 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 โอ้ย